ครับสวัสดีครับเจอวงเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง วันนี้เรามาสนามกอล์ฟพิมานทิพย์ พาน้องๆรุ่นหลานและรุ่นหลาน เนี่ยมาเจอกัน
ครับ เจ้าครับผม
เจ้าครับ
กุ๊บครับ
กุ๊บครับ
กวางครับผม
กวางครับนี่อายุกอล์ฟพรรษาน้อยที่สุด นะอันนี้นานละอันนี้ปานกลางนะโปนานละ33 ปีละ ตอนนี้นะตอนนี้จะเข้าเต็ม58ละเดือนนี้นะของโปรเต็มละ58เดือนนี้แหละ จะครบ33 ปีละ นี่พาน้องๆมาตี คอยติดตามกันนะครับ พา3หลุม5สนามกอล์ฟพิมานทิพย์กองบิน41เดี๋ยวให้ ใครโชว์ก่อน
เนี่ยครับผมตี
โอ้กุ๊บโชว์ก่อนพา3 150 หลาธงแดงครับ ดูนะครับ ธงแดง นี่สบายสบายนะครับสไตล์โมอง แคดดี้สวยๆทุกคนแคดดี้สวยๆทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย เสื้อสีสดใส เห็นไหมครับ
ไปบ่ได้
ปานไปกะปานไป
ปานเป็นเบียร์
ปานไปถ่ายไปดูวิวดูอย่างไปเห็นไหม
จะบังไว้เหรอ
แคดดี้สวยๆทั้งนั้น
จะบังไว้เหรอ
รุ่นนี้ต้องลดอาหารหน่อย <laughs> อ้าวดูครับดู ทางนี้ครับ กุ๊บนะครับกุ๊บ ตีด้วยเหล็ก950 หลา ได้ไหมครับไม่ธรรมดานะครับโอเค โอเคสุดยอดแล้วโอเคเอาเจ้าเอา ลองหน่อยลองหน่อย
ลองไป
ตื่นกล้องกันหน่อยไม่มีปัญหา
สวยงามค่ะ
โพเจ้าโพเจ้า
เจ้า
มีไฟสปอตไลท์ส่องให้ด้วย วัยรุ่นก็วัยรุ่น โอเคใช้ได้ใช้ได้สวิงใช้ได้ครับ สวิงใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยการเล่นกอล์ฟ ค่อยๆไปนี่ วันนี้ ต้นปี อะไรนะ65ใช่ไหม
65ค่ะปีเสือปีเสือ
ปีเสือ 65เพิ่งออกรอบกันนี่ครับครั้งแรกนะครับเนี่ย อย่าลืมข้างในพลิกมือ เป็นเข้าเราพลิกเลยเร็ว โอ้ สวยงาม
มาดีเฉย
โบกวางโบกวางออนอยู่คนเดียว
ชอบกล้องนี่นะครับ
ดูโปรสไตล์โบ ลองไปทำดู สบายสบาย อันนี้เล็กอย่างคือโปรเนี่ย
9
9 150 หลา เกินไปเปล่าเนี่ย ตรงเน้นหน่อยเนาะ
โอ้โห
สวยงามค่ะ
เกิน
ออนไปเลย
สบายสบายครับสายพระองค์และอย่าลืมกดติดตามโปรนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับ